สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบเอ่อการถอนขั้นต่ำ การถอนยอดน้อยๆ แล้วก็เป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนะ แอปนี้มีชื่อว่า BuzzCash เป็นของค่ายเดียวกันกับเกม Cash แล้วก็ Earn Cash นะ ถ้าหนูจำไม่ผิด ถ้าจำผิดหรืออาจจะพูดผิดก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เป็นเกมใหม่ของค่ายเขา ก่อนหน้านู้นเขาเปิดเกมมาแล้วก็จ่ายจริงจ่ายปกติ ตัวนี้เขาเปิดมาใหม่ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะจ่ายนะคะ ใครยังไม่มีใครอยากเล่นก็ลิงก์เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ การสมัครของเขาไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรากดที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดแอป เสร็จแล้วก็กดทำการเปิดแอป หลังจากนั้นก็เลือกการล็อกอิน แอปนี้ล็อกอินได้ด้วยบัญชี Google พอเรากดล็อกอินเสร็จ เดี๋ยวเขาจะให้เพชรเรา ห้าสิบ เม็ด นี่เพชรของเราจะอยู่ตรงนี้ ห้าสิบ เม็ด หลังจากนั้นก็คือให้เรามาตรงนี้ ในหน้าแรกตรงนี้มันจะมีช่องทางที่ให้เราใส่รหัสคำเชิญจะอยู่ประมาณตรงกลางนะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญ รหัสคำเชิญ เดี๋ยวนุชจะแปะไว้ให้ด้านข้างนะคะ การใส่รหัสคำเชิญเราจะได้รับเพชรเพิ่มอีก สามสิบ เท่ากับว่าเราสมัครใหม่ได้เพชร ห้าสิบ ใส่รหัสคำเชิญได้อีก สามสิบ ก็จะเป็น แปดสิบ นี่ก็จะได้เป็น แปดสิบ ส่วนในหน้านี้จะเป็นหน้าการถอนเงินนี่นะคะ อย่างที่รุธบอกว่าแอปเนี้ยถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ซึ่งจะใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เม็ด แล้วก็ ยี่สิบ บาทจะใช้เพชรอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ห้าสิบ บาทจะใช้เพชรอยู่ที่ เจ็ดพัน สองร้อย จะใช้เพชรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็สูงสุดในการถอนแต่ละครั้งจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ซึ่งตรงนี้จะใช้เพชรอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เม็ด อันนี้คือในหน้าการถอนเงิน ส่วนการหาคะแนนหรือการเล่นเกมจะอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ เราก็กดเข้าไป มันจะมีเกมให้เราเลือกเล่นต่างๆ อันนี้คือในหน้าของเกม ถ้าเราอยากจะเล่นเกมไหน เราก็มาลองดูตัวอย่างเขานะ มันจะมีปุ่มตัวอย่างเนี้ย อ่า เราก็ลองกด play ดูแล้วก็ดูว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดแอปเกมมาเล่น ซึ่งการเล่นเกมของเขาเขาจะมีคะแนนบอกให้นะคะว่าเราเล่นแล้วเราก็สามารถได้รับเพชรอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ลองดูนะคะ แอปนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเกมนะ แล้วอยากจะเล่นเกมก็เกมมีให้เล่น เอ่อ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าการเล่นเกมของเขาก็ไม่ได้ยากนะคะ ยังไงก็ลองดูละกัน ส่วนใครที่อยากจะหาคะแนนเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง คือ อันนี้ต้องต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแอปเนี่ยนุชก็เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็ยังไม่ ยังไม่ได้ เอ่อศึกษาว่ามันเป็นอะไรมากมาย มันมีเมนูอื่นมากไหม แต่ว่าโดยรวมๆแล้วการหาคะแนนก็จะประมาณแบบนี้ อันนี้ก็ลองดูนะคะ ใครที่เล่นอยู่แล้ว แล้วก็กดถอนเงินได้เท่าไหร่แล้วก็สามารถเม้นมาคุยกันได้ ส่วนใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากจะแนะนำนี่มาตรงคำว่าเชิญตรงนี้ เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน อันนี้นุชให้ดูนะคะว่านุชเพิ่ง เพิ่งดาวน์โหลดมาแล้วก็ยังไม่มีเพื่อนเลย ใครที่ ใครที่อยากจะ สนับสนุนก็กดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปละกัน อ่ะ อันนี้ก็พูดตามตรงนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกัน เมนูของเขาก็ไม่เยอะนะคะ ส่วนการถอนเงินเดี๋ยวขอเล่นขอสะสมยอดให้ถึงอย่างน้อย สิบ บาทก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปถอนให้ดูว่าการถอนเงินหรือการแลกของรางวัลของแอปนี้มันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ BuzzCash ใครยังไม่มีใครอยากสมัครก็ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกัน กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ